เนื้อมุกเจเบียร์ เอาแล้วจะไปแล้ว คุณโจไปติดสาวเวียดนามค่ะ เจ๊ง
สวัสดีครับ นี่ปักหลัก Channel นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ร้านเจ๊เล็กนะครับ ส้มตำยำสามครกนะฮะ อืมวันนี้เรามาบุกกันที่หลังร้านนะครับ ให้ดูบรรยากาศหลังร้านเจ๊เล็กนะครับ นี่นะฮะ ก็ ลูกค้ามีทยอยมาแล้วนะครับ แล้วก็มา
มาได้สี่ท่านนะคะ
ครับ
จะเอาริมนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้
อ่า
นั่ง
นี่นะครับ
ใคร
เดี๋ยว บัวไปปูเสือ
ไม่เป็นไร ได้เนาะอ้าวโอเคค่ะ
ทำเอง
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังร้านเจ๊เล็กนะครับ อืม พามาดูหลังร้านนะครับ
อ่า
บอกให้พูดเสียงดังๆหน่อย เอฟ ซี บอก
อ๋อพูดเสียงดังๆ
อ๋อ
โอเคได้ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หลังร้านเจ๊เล็กนะครับ เราบุกมาถึงหลังร้านเลยวันนี้นะครับ
ค่ะ ได้จ้ะเดี๋ยวให้หนูใช้ชุดนี้ให้หมดก่อนนะ
นี่ครับ เมนูแรกของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นยำกุ้งกุ้งสุกนะครับ
กุ้งสุกม้าสดค่ะหนึ่งร้อยบาท
กุ้งสุกม้าสดหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แต่ลูกค้าสั่งแซ่บ
ลูกค้าบอกแซ่บๆนะครับ
ๆจ้ะ ไม่รู้โดนใจวัยรุ่นเกินไปเปล่า
ครับ อันนี้แซ่บ
เนี่ยโดนใจไหมลูก
แซ่บแบบเผ็ดตายไม่เอาเรื่องนะครับ อันนี้
ไป ไปเอามุกใหม่มาเนี่ย
อ่ามุกมุกมาจากร้านน้องออยครับ
อ๋อเนื้อมุกเจเบียร์
<laughs>
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อ๋อ
จ้า ลูก ได้ได้เดี๋ยวเจ๊เล็กเจรจานะจดอย่างเดียวเดี๋ยวแม่เดินหาตัวพี่เองเชื่อแม่
นี่นะครับ
ได้ลูก เนี่ยของพี่เท่าไหร่รายนี้เจ็ดสิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยลูกยำมะม่วงกุ้งสุกม้าสดยำมะม่วง
นี่ น้อยหน่าพี่ขอถ่ายรูปหน่อย
จ้าพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวหนูให้ลูกสาวจดให้
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรละ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร
เอายำมะม่วง แล้วใส่ปูเนี่ย
ม้าม่วงปูม้าสุกนะคะ
อ่า
ไม่ต้องเผ็ดมากได้จ้ะ มากุ้งพี่ตาลเผ็ดยังไงจ๊ะ แซ่บๆอ่ะโอเคต้องเอาเสียงต้องเอาเสียง ปลาร้าไม่ปลาร้าจ๊ะ จ้ะโอเค
ครับ ไม่ล้านะครับวันนี้
ไม่รู้เดี๋ยวต้องดู อ่าใช้ถุงนะคะ จ้ะ ข้าวโพด ได้
ที่เพิ่มไข่ไข่แดง
จ๋า ม้าสุกกับไข่แดงนะจ๊ะได้สิจ๊ะ อ่าพี่เอกระวังนะคะ อ่าของพี่เจ็ดสิบบาท นะคะของคุณแจ๊ค ของพี่สักครู่นะคะ ร้อย อ่า สักครู่นะคะ อุ้ยน้องคนนั้นให้ใส่ตะไคร้ด้วยลืม อ่าเดี๋ยวเอาใจพี่หน่อยย่านพี่แจ็คนะมองน่ารัก จานแบ่งสี่ชุด
นี่นะครับวันนี้เมนูวันนี้นะครับวันนี้มีไหลบัวนะครับ
เอาเอาจานอะไรก็ได้ที่แตกต่างกันไปใส่
มีไหลบัวมี
ใส่เศษอาหารนะลูก
ยอดมะพร้าวอ่อน นะครับ
ม้าสุก
มีข้าวโพดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเมนูใหม่นะครับยำถั่วพูนะครับ นี่นะยำถั่วพูนะครับ
หอยแครง กุ้งสุกโอ้ยน่าทาน พี่เอกจะได้ภาพเด็ดนะคะ
ครับ
โอเค อืมน่าตีแมงวัน สด แรง
นี่นะครับ อันนี้สามครกนะครับ
แดง
เจ๊จะยำสามครกเลยนะครับ
มา
ม้านะฮะปูม้า
กุ้งสุก มีไหมอะลูกน้อยหนา ว่าน้อยหนาเจอหรือเปล่า
นี่นะครับอันนี้หน้าร้านเจ๊เล็กนะครับ
นะแม่ขอจานเปสามใบนะลูกนะ อืมคลิปนี้น่าทำไม่หมด น้อยหนา ของร้อน ให้คิดถึงกันไปเลยพี่เอกรู้ไหมว่าภาพ
ครับ
จริงสิ่งจริงคมชัดเดี๋ยวชมเลยนะ
อ่านี่นะครับ
ว่าไม่มีคำว่าผิดหวัง
นี่นะครับเดี๋ยวเจ๊เล็กจะยำสามครกพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่จ้ะลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะคะ
นี่ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ
นานานาดูเอาเอา เอาจานสวยดิเชื่อเลย
เอาลูกค้าทานนี่นะครับ
มาแล้วมา
สามครกนี้นะฮะ
เรียกหรูดูแพง
ของร้านเจ๊เล็กจะมีที่ให้นั่งทานด้วยนะครับปูเสื่อนะครับ อะไร
ได้ทันจ้า ได้จ้ะแป๊บหนึ่งนะจ้าเดี๋ยวเจ๊เล็กดูแลให้ โอ้โหพี่เอกมาดูสิเนี่ยพี่เอกให้หนูร้องไม่ร้องยังไงเนี่ยสามร้อยบาทเนี่ย
ครับ สามร้อยบาท
ฮะ
เดี๋ยวมีอะไรมั่งครับในครกนี้
มีรวมสุกรวมสดไข่แดงปูจืดค่ะ
โอ้โห รวมสุกรวมสดไข่แดงปูจืดนะครับ
ค่ะอันนี้ยำกุ้งสุก
นี่ยำกุ้งสดนะครับ
นี่ค่ะแต่ช่วงนี้จะเบรกไว้ก่อนจะเก็บหน้าร้าน
ครับก็ ของเจ๊เล็กมีหิ้วยำนะครับน้องนุชนะฮะ
จ้า
ติดต่อได้นะครับ
อันนี้คือเกาเหลาทะเลสุก
เกาเหลาทะเลสุกนะครับ
ร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ได้ลูกได้ ทันสิลูกทันจ้า เกาเหลาก็เจ๊เล็กเอาข้าวโพดแถมไปด้วยนะลูกนะ น้อยนา อันนี้คือเกาเหลาทะเลสุกค่ะ
อ่า
จะแถมข้าวโพดไปให้ลูกค้าทาน
เกาเหลาทะเลสุก นี่นะครับ
น้อยนามาเร็วลูก เกรงใจลูกค้าไหมเกรงใจ
<laughs>
ไม่ยอมให้ให้ช่วยเลยนะ ไม่เอาห้ามเลยนะ ไม่ยอมไม่ยอม
นี่นะ ไม่ยอมนะ <laughs> ไม่ยอม
พี่ดัมมี่จะส่งยังไม่ให้เลยนะคะ โอ้ น่าทาน พริกเป็นเม็ดจะเป็นลายไฟลำลูกอ๋อมีเขียว โอเค โอ้โห พี่เอก
ครับ นี่นะครับอันนี้จานสวยนะ
นี่จ้ะ กุ้งสุกร้อยเดียว
กุ้งสุกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สักครู่นะคะ จ้ะ
นี่นะครับ ใกล้แล้วครับเดี๋ยวจะถึงจานพิเศษแล้วนะครับ
จ้ะ นาอ้าวนาเอ้ย
นี่นะครับให้ยั่วๆกันก่อนนะฮะ
ไปก่อนไปก่อนอันนี้จานใหญ่ต้องถือสองมือน้อยหนา
นี่นะครับอันนี้เป็นจานใหญ่นะครับจานพิเศษนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ
นี่นะครับ
นาบอกลูกค้าว่าแม่ฝากแซวหน่อยนะลูก ว่าได้จานนี้ไประวังเครียดนะคะสามร้อยบาทเนี่ย
<laughs> ระวังเครียดนะครับ
<laughs> เอาแล้วจะไปแล้ว
นี่นะครับ ไม่เดี๋ยวน้อยหนาถ่ายใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดึงในเฟซเอา
โอ้เดี๋ยวจะเครียดเนี่ยค่ะสามร้อย
นี่นะครับ
ไปบอกแม่ฝากแซวว่าอย่าเครียดนะอ่ะ
โอ
ถือดีหก้นะลูก
นี่ไปแล้วนะครับ
ลูกค้าได้กินพรุ่งนี้
นี่นะครับไปแล้วนะครับจานนี้นะฮะอือหือ นี่นะครับ
อย่างเน้นทะเล
นี่นะลูกค้านั่งทานได้นะครับน้อยหนาเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลยนะครับ
นี่แหละค่ะ คือหลง ลูกค้าเขาเรียกร้อง ไม่งั้นอาจจะเน้นทะเลหมดละค่ะ
เวลาถนนคนเดินน่ะรอนานเนาะ
สวัสดีค่ะ จ้า ได้ค่ะสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูให้ลูกสาวจดเอาใจ ใส่ข้าวโพดกับมะม่วงไหมจ๊ะ ไม่นานละจ้ะพี่ แมงดาลูก แมงดาหนึ่งตัวน้อยหนา จ้า ทานอะไรสั่งได้นะจ๊ะ ร้านเจ๊เล็กใช้มะนาวคั้นเองราคากันเองค่ะ คิวไม่นานหรอกนะจ๊ะ
มะนาวแท้คั้นสดนะครับ
มีเสือให้นั่งหลังร้านด้วยนะจ๊ะใส่ถุงนะจ๊ะ พูดน่าทานเลย ม้าสุกกับไข่แดงคู่นี้จะร้อยหนึ่งค่ะ
จะสั่งคุณน้อยหนาแล้วไม่ได้
อ๋อ จ้ะกุ้งแห้งกระถั่วจ้ะ
นี่นะครับลูกค้าครีมมากินยำนะ
ได้ ขอบพระคุณค่ะหนึ่งร้อยน้อยนาให้ลูกค้าหยิบผักไปทานได้ พี่ปิ่นพี่ปิ่นไปไหนแล้วนะ
พี่ปิ่นเดิน
อ๋อน่ะเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
เอาถ้วยได้ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวยำมีแค่สามครกก็ต่อได้นะคะ นางลมพริกเผายำกุ้ง
ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้ะ
นางรมพริกเผานะครับ
ค่ะไหนพี่ปิ่นมาแจ้งแม่ด้วยนะอยากคุยกับพี่ปิ่นนิดหนึ่ง พี่ปิ่นใส่ถุงเลยนะลูก พี่โชคดีนะคะ
เอาแล้วก็เพิ่มยำ ไข่แดงเค็มไม่หลา
ได้จ้ะ
ไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดประมาณไหน
ไม่ลูกมีปริมาณหน้าร้านลูกดูสิลูกจ๋า บางคนสั่งไม่เผ็ดนะคะแต่เอาปริมาณข้างล่างสุด <laughs> เห็นยังปริมาณล่างสุด ได้จ้ะ กุ้งสดได้ ล้างครกเติมนิดก็ได้เดี๋ยวเจ๊เล็กเอาใจ
น้ำยำนะครับ
เอาใจหมดแล้วอ้าวลงไปลงครก สั่งได้นะจ๊ะ อันนี้คุณป
มีเมนูหน้าร้านเลยนะคะพี่
นาพี่เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบรับค่ะ
นาจดเนาะ
จดแล้วจากแมงดานะ
ตำผลไม้ตำผลไม้
ได้จ้ะ
เผ็ด
ค่ะ ไหนล่ะทิชชู่แม่อยู่ที่ไหน เอาใจพี่หน่อยไปให้พี่ไป โอ้เดี๋ยวเค็มไม่ได้ขี้เหนียวนะ กุ้ง ทิชชู่ น้อยหนา อ่าถือไว้สิลูก เรารักลูกค้า ถ้าเราว่างเราจะเอาใจพี่เอกชมมานะกันนะคะ ลูกค้ายังไม่เยอะก็มีปัญญาก็เอาใจ
อ่านี่ครับ
ช่องอะไรคะจะได้ดู
มะนาว
ปักหลัก Channel ครับ
จ๋าพี่จดให้เจ๊เล็กนิดได้ไหมนะ
อ่า
แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวน้องไปส่งของให้ลูกค้าหน่อย
เมื่อกี้เจ๊เล็กทำน้ำให้สำหรับลูกค้าล้างมือด้วยนะครับ เป็น
นี่เอาใจหมดแล้วค่ะ
ตามดูคุณโจกับคุณที่ที่เสียไปอ่ะ โอ
ตอน้นี้ตอนนี้ฝากช่องใหม่แล้วนะคะ
ย ค่ะ
ฝากด้วยจริงๆเลย
ครับปักหลัก Channel นะครับ
ปักหลักชาแนลนะคะ เพราะว่าปักหลักก็จะมาบ่อยๆค่ะ
อืม แล้วคุณโจมาไหมคะ
คุณโจไปติดสาวเวียดนามค่ะ
<laughs>
เจ๊หนูแซวประจำ
แล้วตามน้องที่เสียไปนะโอ้ย
ค่ะอันนั้นเขาเขาก็มันอยู่สายมัน อันนี้ร้อยสี่สิบของพี่เป็นน้อยนา แล้วก็แมงดาหนึ่งตัวแล้วมีเพิ่มอะไรจ๊ะ
ตำผลไม้ค่ะ
ได้จ้ะแยกน้ำทั้งหมด
ไม่คนใส่ชามไป
ผลไม้ใส่ถ้วยแต่แมงดาแยกน้ำรู้เรื่อง
เดี๋ยวมาเอานะคุณเล็ก
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวหนูจะดูแลแล้ว
ขอเผ็ดๆนะคะ
ได้สิจ๊ะ
อ่าเนี่ยครับลูกค้าขอเผ็ดๆนะขอแซ่บๆนัวๆนะ
น่ากลัว
<laughs>
<laughs> คำว่าเผ็ด
นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นแมงดากันนะครับ
เดี๋ยวน้องน้ำเจ๊เล็กก็ต่อนะลูกนะ ให้จบสองครกนี้
นี่เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับแมงดานะครับลุ้นกันนะครับโอ้โหไหมครับโอ้โห
โอ้ยโย อันนี้ร้องโอโย
โอ้โย
<laughs> แมงดา
นี่นะครับ ของแมงดาเจ๊เล็กนะครับคุณภาพทุกตัวนะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน
จ้ะถ้าไม่ดีเรา
ตีคืนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เดี๋ยวน้อยหน่าพี่เซฟแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยวจะหยิบให้นะคะ ได้มาไหมลูก รอ สักครู่นะคะ
นี่นะครับ อันนี้ยำไข่แมงดานะครับ signature ของเจ๊เล็กนะครับ
ผลไม้ก็เอาเผ็ดเหมือนกัน ใช่ค่ะ เป็นไงคะ ใช้ครีมน้อยหน่าขาวขึ้นหรือว่าดำขึ้น
สั่งเขาแล้วไม่ได้ไม่ได้นั่นไม่ได้โอนเออเดี๋ยว
นี่
อ๋อ
เจอตัวเขาจะขอโทษเขาหน่อย
จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร พี่ปิ่นนะคะ เสร็จแล้วจ้ะพี่ปิ่นน้อยนา แต่เขาใช้แล้วเขาขาวจริงนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าใครเป็นแฟนคลับหนูจะต้องรู้ว่าหนูเป็นคนนิสัยยังไง หนูไม่อวยลูกค่ะ เขาก็ดูหนูเป็นแม่เขาอะเขาขาวกว่าหนูแล้วอะ
เนี่ยดูเด็ก
จ้ะ ยังไม่ถอดถ้าถอดนี่พองเลยนะคะ หนูก็ไม่กล้าใช้ ทำไมไหมคะ กลัวขาว
อืม
ขาวไม่ว่าดิคะ กลัวลูกไม่ให้ ทีมใช้ฟรีนะโกรธตรงนั้น
เราต้องซื้อ
ถ้าซื้อหนูไม่เอา
ไม่ซื้อก็ต้องแถวคนอื่น
<laughs> ลูกค้า วี ไอ พี
ไม่ใช่ว่าไม่เสียตังค์ก็แถวคนอื่น แล้วช่องลงนะคะ
ทุกวันนี้ขอใช้สบู่โสมของเขาก้อนเดียวกับเขาเขายังห่วงเลย
ไม่จริงอะแม่ไปหยิบใช้เอง
<laughs> โชคดีนะคะ
ตังค์ไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วน้อยหนา
จ๋า
แล้วตังค์ไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้วน้อยหนาก็ขยัน
โอ้ยว่างนี่ก็ใช้เหมือนกันนะคะเงินเนี่ยนะ คือหนูเชื่อ เอฟ ซี อยู่ท่านจะมาคอมเมนต์ประจำ เดี๋ยวปลวกกิน
อ๋อเดี๋ยว
<laughs> ฝั่งดินก็ไม่ได้ มีอะไรอะถามไถ่ได้ลูกสาวหนูอะก็คุยน่ารัก แล้วก็ผลไม้ยำเลย ของแซ่บโอ้พี่เซฟหยิบหอยพี่เซฟก่อน โอ้โห มาแรงวันเลยนะ
ผลไม้ใส่ปูเค็มนะคุณเล็ก
ไหนนะ ได้จ้ะนี่ขนาดว่าเอาน้ำแข็งใส่เรียบร้อยปิดตู้อย่างดีเนี่ยจะได้ให้ชมนะ คือลูกค้าจะบอกอยู่ประจำว่าไงคะพี่เซฟ
อ่านี่นะครับ
ทานไม่หมดแล้วเอาไข่ไปทำอะไร
ไข่เจียว
เอาไปทำไข่เจียวเนี่ยค่ะคือหนึ่งร้อยบาท
<laughs> นี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้มีน้ำจิ้ม
นะให้ชมนะคะ
โอ้นี่
อันเนี้ยเอากลับแล้วนะคะ
ครับ อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้ะ
โอ้
จ้ะ คือเครื่องต้องแน่นค่ะทานยังไงล่ะคะน้ำจิ้มหมดไม่ได้ ผลไม้ปูไม่เยอะลูกมีบินสามใบเอง
ครับสามใบประมาณยี่สิบรายการนะครับ <laughs>
<laughs> ตีให้เลยมึง
พี่จะตามดูในช่อง
พี่ตอนนี้คุณเอกกับคุณสุนิจโจจะใกล้ตัวสุดเลย ช่องอื่นๆก็ทยอยมาแหละค่ะตามจังหวะเพราะ
แล้วมีอะไรนะอะไรดาด้าอ่ะ
คุณเจด้า
เจด้านะพี่เจด้า
คุณเจด้านี่คุณเจด้าไม่ใช่บุคคลธรรมดานะคะ
ค่ะ
เจด้ารู้โรครู้
<laughs>
หนูจะแอบมองไปที่กล้องเสมอ แซวประจำหนูอะ น่ารักกัน
นี่ไปชุมพรมานั่นเนี่ยแวะเข้ามา
จ้ะ แต่คุณเจด้าพี่ชีเน่คุณเม่าคุณหนูรีแล้วหลายๆช่องอ่ะเขาไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเรา
อ๋อไม่ได้อยู่โซนนี้
ต้องใช่อันนี้ก็ไม่โซนนี้ค่ะแต่อันนี้เขาตั้งใจว่าเขาจะมา
ครับตั้งใจ
สืบทอดสืบทอดต่อ
อืม
ตั้งใจมา
จาก อาจารย์
ค่ะพี่ดัมมี่เป็นอาจารย์ เมื่อคืนก็ยังลงไลฟ์สดไปอ่ะดูแล้วสนุก มี เศร้าเหงาซวงปนกัน ลองไปชมนะคะไม่ได้หลอกให้เข้าไปดูนะ แต่ว่าให้เข้าไปชมบรรยากาศ อุ้ยถ้าหนูไปเดิน ไปเดินถนนคนเดินกับพี่เขา
อ๋อ
เดินช้อปปิ้งกันแล้วก็นั่งคุยกันถึงพี่เขาแล้วค่ะ ปั๊บเนี่ยห้าสิบบาทน่าทาน
รวมเป็นเท่าไหร่คุณเล็กสี่ร้อย
อันนู้นใช่จ้า อันนี้หนูจะรบกวนแถมประกอบให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ไหมคะโรยไปนะ
ได้
กลัวจะโกรธนะคะต้องขอรบกวนก่อน <laughs> ไปแล้วนะแถมประกอบ
โฟฮันเดรด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ thank you very much ค่ะลูกค้า speak English
เห็นคุณเล็กพูดเก่งไง
คุณอ้อคุณแจ๊ค
ตรงนู้นใช่ไหม
จ้าคุณอ้อมานี่เลยค่ะ
ลูกค้ามาเต็มหน้าร้านแล้วนะครับ โอเค
เอ๊ะยำสามครกเราไม่ปานีใคร
ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ
พี่เสื้อสีแดง
สวัสดีครับ
พี่น้ำ